สวดคาถาประจำวันเกิดพร้อมแผ่เมตตาวันอังคารกําลังวัน8นมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะขอนอบน้อมแด,ด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลาจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองติหังจะโตโรถินัง ติหังจะโตโรทินาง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 ติหังจะโตโรทินัง ติหังจะกโตโรธินังข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ภัยสารถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใครขอให้ได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมในเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิน